มันก็มัน
เจ้าก็ยังบ่สูง
เจ้าไงบ่สูงก็ไป
ไป
งามมันโอ้โห
เอาเอาคันนี้ช้อนเอามันก็มีค่ะ
ดำมันน่ะเม็ดน่ะ
เม็ดเม็ดก็ลงมาพี่
มาเพิ่น
ลงมาไหม
แม่บ่ป้าบ่ทีม ข้ามมาหรอก
แล้วถิ่มลงมาย่าไม่ย่า
เอ้ย
เอาก็ได้
ปลาบ่ได้ที่บอกคนนี้ปลาบ่ได้
สบายดีสบายดียามบ่ายๆยามเที่ยงๆพี่น้อง แม่นางไงกับนางหน่อยเดินทางมาบ้านที่ อ่าแม่นางไงเคยมาถ่ายคลิป อ่าช่วงหลังๆค่ะเนาะช่วงที่แม่นางไง ยังบ่ทันได้เดินทางไป อ่าอันนั้น นำรถเนาะมื้อนี้กลับเข้ามาอีกคือเก่าพี่น้อง ก็มีเรื่อง อ่าแม่นยังเขาเอิ้นว่า เหนือ เหนือความ เหนือความขาดขาดหมายว่ามันยังทำนองนี้แม่นางไงใส่ซับบ่เป็นก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ <coughs> อ่าเรื่องราวที่แม่นางไงจะนำเสนอมื้อนี้คือการที่ว่า อืม น้องของเสี่ยวที่แม่นางไงเคยมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเขาจะเอิ่นว่า ตายแล้วฟื้น ตายแล้วขึ้นขึ้นมาอีกพี่น้อง ตายแล้วขึ้นขึ้นมาตายขึ้น ขึ้นมา <laughs> วัง คืนวันที่สิบสี่คืนวันที่สิบสี่สิบห้านี่ อ่า ถือว่า ถือว่าตายแล้วเนาะ เฮา เอื้อยน้องก็ได้นุ่งเครื่องนุ่งของแม่นหยังให้ทำนองนี้แหละพี่น้อง แต่แต่สุดท้ายก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อีก โดยที่ว่าฟื้นขึ้นมาอีกพี่น้อง ฟื้นขึ้นมาปัจจุบันนี้ก็ อ่ายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทาง เอื้อยทางน้องก็นอกเหนือจากไปทางห้องหมดห้องหมอก็ไปทางงมงวยแน่ ก็ รู้สึกว่า ลุกลุกมานั่งได้บ่ป้าแตน
นั่งบ่ได้ยังเจ็บก้น
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้เจ็บก้นพี่น้อง
ก้นเปื่อย
นั่งบ่ได้เจ็บก้น บตายข้างแน่เลยแม่นบ่มื้อนั้นฮะ
เออ
ตายข้างแน่เลยพี่น้องว่าวันเช้า ตายเลยได้ข้อยก็เลยว่า เออ ไปไปก็ดีแล้วเนาะเบิดกรรมเบิดเวรมาแล้ว ผ่านไปเพียงหนึ่งชั่วโมง โทรไปหาแม่นางใหญ่อยู่บ้านอีกว่าคืนขึ้นมาอีกแล้วบ่ตายซ้ำว่า คืนขึ้นมาอ่าตามที่ตามที่อ่าเราบอกเราเนาะหลังจากที่เราตายตายไป เราเราไปเราไปใส่กบประเตน ไปหาพ่อย่าแม่ย่าบ่
เออไปหาพ่อย่าแม่ย่าอยู่ปราสาทแหละ
เออ มีการ ไปปบปะโอล่มกับญาติพี่น้องที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วพี่น้อง นี่ก็คือการบอกเล่าเนาะ การบอกเล่าของอ่าผู้ที่ตาย <laughs> ผู้ที่ตายมาแล้วก็ อ่าบอกเรา
เขาจะมาส่งคืน
ฮะว่าจะเลยก็
เขาจะมาส่งคืนเขาจะบอกให้ไป
เขาจะบ่ให้ไป เขาจะว่าแนวเลย
เขาจะว่าเมื่อซ้ามึงบ่มากะยาวะ
เออ
บ่บ่เมื่อเพิ่นเว้านะ
เออ
เพิ่นว่าบ่เมื่ออยู่บ่ได้เขาจะว่าเมื่อมึงสิมาหยังนั่นนี่
อืม
มึงบ่เมื่อกูสิตีมึงพ่อเฒ่าอันน่ะว่าถือมากันเฒ่าอยู่
เออ ถือไม้กันเฒ่า
เออมึงบ่เมื่อกูสิตีมึงเดี๋ยวนี้ใหม่แล้วสิผาดล้างเพิ่นเพิ่นออกมามึงมาจักจักใหม่กับเฒ่ากูนี่กูสิมาส่งแล้วก็สี่ไปกกสี่ตายปลายสี่เป็นเขาจะเว้าดิ
เออ เออเออ
ก็เอาปลายสี่มาแล้วบอกทางมันมาบัดนี้มันหลุดมา
อืม
เขาเขาเจ้ายังบ่ให้กินเขาเป็นข้าวแดงอย่ากินเด้อเขานะเขาผีเพิ่นว่า
เออ
ผู้เฒ่านั่งตำหมากจั่วจั่วอยู่ตามมันเสร็จบอกท้องหั่นเด้
อืมอืมอืม
มันก็นั่งตำหมากเพิ่นว่า อันแม่ย่าแพงเราว่าอย่าตีมันได้ ลูกอีบุญได้นี่บอกว่าแม่ย่าแพงเราเว้าน่ะ
เออ บอกชื่อบอกเสียงจุบเจือเนาะ
เออ อย่าตีมันเด้อนี่ลูกอีบุญผัวเก่าเล่าเด้ผัวย่าอันอันละตายแต่หึงผัวย่าหานั่นแหละแม่ย่าแพงแล้วมาผัวใหม่ มาผัวใหม่เราตายก่อนผัวใหม่
เออ
เดี๋ยวผัวใหม่ตายตำลังแต่ว่าเขาเจ้าบ่ไปหากันเราไปหาผัวเก่าเราพูน มาหลอกว่าจะตีเด้อลูกอีบุญได้อันนี้บอกว่อนแล้ววะ
อืม
แม่ย่านั่น แล้วเราว่าไปเมื่อกูสิมาส่ง พากันมาส่งมัน
ก็เลยคืนขึ้นมาซะ
เออก็เลยขึ้นขึ้นมา มันกึกกึกกึกว่าจนแบบผู้หญิงเอาเท่าไรคนเลย
อืม นุ่งทรงนุ่งเสื้อให้เลยเนาะ
แผลมันไปนะเข้าเจ้าเลยดิ
เออ
คันเข้าเจ้ามาส่งน่ะไปเลย
อืม เขาเจ้าผัดมาส่งซะเนาะ
เออเข้าเจ้ามาส่ง
เออ
ก็สิมาส่งของสูตรกองควันดิ ถ้าก็ได้สองคืนเหมือนน่ะสูตรอยู่นำนิทานรักสิบสอง
อืม อืม อืม
คืนที่สามเพิ่นจากได้ไปเอามามันนี่กองควันมันน่ะของคนเราควันมันเที่ยว
อืม
คนเที่ยวเรื่องของคนโซ่ดิ
แม่นแหละ
ป่านนี้แสดงว่า มันสิยั่งอยู่แล้ววะของเนี่ยว่าเพิ่นมา
คือ <laughs> จักหน่อยจั่งสิเข้าไปเบิ่งอาการ อาการของเพิ่นอยู่อยู่ทางในบ้าน
เมื่อคืนนี่ก็บัดไปเลย เจ็บแห้งไรกับบัดไปแล้วคุยหนักเอากันอีก
อืม คืนขึ้นมาอีกเนาะ
เอออะไรก็ขึ้นขึ้นมาอีกเอาไม่ได้ได้สัก
เออ
แต่ห่างมันยังอยู่บ่จักมันจังบ่ตายถ้ามันสิขาดมันก็บ่ขาดเด้ซะ
คือว่า คาดคือสิบ่ตายเนาะ
อืม
มีแต่จักหน่อย จักหน่อยแม่นางใหญ่จั่งสิเข้าไปเพราะว่า
มันก็อยู่นี่แหละ
หากะพากันเข้ามาแล้วกินข้าวกินน้ำจักหน่อยจั่งสิเข้าไปเบิ่งว่าอาการของเพิ่นเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่หั้นเด้เคยได้ยินอยู่บ่เจ้า เจ้าเคยได้ยินอยู่บ่เขาตายแต่คืนน่ะ
ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่
เออ
ผู้นี้ก็เป็นผู้ที่เท่าใดล่ะศาลาได้ยินนี่ฮะ
จักแล้ว
จักแล้ว
ข้อยบ่จักได้ข้อย
<laughs> เพิ่นก็เคยได้ยินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เจอหลานตัวเองอีกเนาะ เออ เป็น ญาติพี่น้องกันอีกฟื้นขึ้นมาอีกพี่น้องถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อีกอันครั้งหนึ่ง ถ้าว่าเฮ็ดผิดพลาด อ่า ในสิ่งที่ผ่านมาก็
พ่อเฒ่าคูณตะกี้
เออ
แล้วตายได้ห้าคืนเพิ่นเอาค้อนเอาค้อนไว้
เราตายได้หา อืม
เอาค้อนไว้ห้าคืน บัดนี้เราคืนมา คืนมาแล้วเราก็ ไปใช้บาตรหยาดน้ำเพิ่นให้ใช้บาตรหยาดน้ำอันไปหาบอนอัน ผู้ใดบ่ไปใช้บาตรจักเทื่อก็บ่มีอันของอัน บอนใช้บาตรนั่น
อืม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 
เฮาบ่กิน
โอ้จังซั่น
ใส่ใส่ไว้ไผใส่ไว้ให้ตัวเอง
เออ
โอ้ยไปหาใส่ไว้ซะเด้อ
บ่ได้
ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้อันอุ้ยหนังหัวปุ่ม
เอานางหัวปุ่มเลย
บ่ได้
ไผได้ใส่บาตร
บ่ได้หลุด
ถ้าตายไปเฮาก็ได้กิน
แล้วหลุด
บ่เฮ็ด
ไปใช้ไว้แล้วบัดนี้
อืม
ใช้ไว้แล้วเราเรามาอยู่บ้านเฮานี่พอดีสองเดือน
อืม
พอเราคูณนะ บัดนี้ แล้วหลุเมื่อ เมื่อเราตายอยู่เวียงพุ่นบัดนี้
ตายอยู่เวียงเนาะ
ตายอีกบัดนี้เทื่อที่สอง
ตายตายเลยบัดนี้ฮะ
ตายเลยแล้วบัดนี้
โอ้ตายสุดสุดนั่นน่ะตายแล้วคืนคืนขึ้นมาวันนี้
เออ
บ่มื้อน่ะเขาไปใน
ละเราเฮ็ดบุญเนาะ
เออ
โอ
เขาไปใน้บ้านมื้อน่ะจักเพิ่นเว้าผู้ใดก็
แล้วเฮ็ดบุญบัดนี้
อืมอืมอืม
ก็แม่บ่ว่านี่แหละแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิมาส่งอยู่หั่นเห็นได้เอาศพไปถิ่มก่อนแล้ว
อืม
เออคือ
คนน่ะยังอุ่นๆอยู่หลายคนน่ะที่เฮายังอุ่นอยู่ยังเพิ่น
คือคือว่อนนี่บ่
เออขวัญน่ะยังไปเที่ยวสิเด้วิญญาณเฮาก็ยังไปจังซี่ซะ
อืม อืม
เพิ่นก็ส่งคืนมาเสียส่งบ่ทัน
อืม
เอาไปแล้วเอาเขาหีบเขาลงบ่แล้ว ร่างกายเฮาน่ะต่อข้างแน่แล้วนั่นแหละเพิ่นว่าว่า คะแนนมาตายหากะตายแต่ขี้เฮายังอุ่นน่ะอย่าพาเพิ่นว่านะพังอีกสักก่อนมันเทื่อแบบเพิ่นเอาไปสืบสวนแล้วเพิ่นมาส่งคืนสิ
เออ เขาเอาไปสืบสวนซื่อๆพี่น้องเอ้ยแม่นาง
เออ
อืม
ใหญ่ก็หากะฮู้แหละเนี่ยแต่เก่า
อืม
มีอยู่ผู้หนึง
ได้ยิน
นั่นแล้ว
เพิ่นว่าในบ้านแม่ไผแหละ
แต่เก่าได้ยินแต่อยู่ในโทรทัศน์อยู่ในทีวีเพิ่นออกข่าวเนาะมาเจอจักหน่อยสิพาเขาไปเบิ่งโตเป็นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มึงไปใส่บาตรเด้อแล้วว่าเราบอกข่อย
เออ เออ
ผู้ใดบ่ไปไปใส่บาตรนั่นเขาเอาเรียนกันกับตูกัน ซ้ำมันใส่เขานั่น
อืมอืมอืม
ติบเขานั่นเฮา มีแต่ติบเขาใหญ่ๆแล้วว่า <coughs> เอาเรียนกันไว้ผู้บ่ไปใส่บาตรจักเทื่อบ่มี
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กิน
แน่เห็น
เออ
หาใส่บาตรหยาดน้ำได้ผู้ใดยั่งได้บัดนี้ได้ เฮ็ดบุญไว้ให้ตัวเองเนาะ
ใส่
เราเห็นเห็นเบิดแต่ว่า
ใส่เพื่อไผใส่เพื่อตัวเอง
อืม
หมอละโลกเราก็เห็น
อืม
อัน ดินชู้จากผัวเราก็เห็น
อืม
ฉากใหญ่ๆต่ำแล้วว่า
โอ้
แล้วว่า
เป็นตาย้านแท้เนาะ
อืม คนขี้เหล้าก็กินเหล้าอยู่หัน
อ๋อ
อืมไหน แล้วเว้าสู่พังนะ
เออ
คอยตั้งไปดินน้ำลาววัดมือ
เออ
เราเว้าสู่พัง
อ๋อ
เออตัวว่า ให้มึงไปใส่บาตรเด้ออีดาเด้อแล้วว่า
เออ
ฉันมึงไว้กินไหนแล้วว่า
เออ
แล้วว่านะ
อ๋อจั่งซั้นเด้อ
อืม
มีแต่สิเข้าไปเบิ่งโตเป็นๆผู้ที่ตายแล้วฟื้นเด้อพี่น้องเด้อก็ติดตามอยู่ในคลิปนี่แหละ
อืม อืม
จักหน่อยแม่นางใหญ่สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่ง เนาะ
อืม
แม่นั่งได้นะ
มันมาเปื่อยแล้ว
เออ
ไปนั่ง
โอ้ยห่อแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็ข้าวเต็มท้องแล้ว
แต่ว่าเจ็บบดกลเลย สองสามลบเลยสี่ลบเลยกลับไปกลับมา
เออ มันแหวกได้เนาะขานี่เนาะ
มันโยกแล้ว
เออ
มันหนักสี่เหลี่ยมคือมันตีขึ้นนี่มันไม่นอนนะตายจนจนบ้านไปที่นี่ก็ได้
เออ เออ
น่ะ
มื้อนี้ก็เอาอีกหัวยกหนึ่งค่ะ
อืม
บ่บ่มี
บ่วัดมันแต่ว่าอันนั้นอยู่แต่เสาโอ้ยยังมันไม่ได้
เออ
หาหมอมาฟังมันไหนหาหมอวัดมันวัดพอไปหาหมอมาเสียงกูไปย่อขัดกูไปได้ปะ
เออ
ทีนี้มันเพิ่งเกิดมาอายมา
ท้องท้องเขาแวบเนาะนั่งเขาเขาหนาเนาะตอนนั้น
อืมอันแบบไม่ได้ห้ามคุยแบบได้อันนี้ยังอย่างนี้
เออ เออ
มา
โอ้คือว่าสิไม่ได้ก็ไปอยู่ขึ้นนี่นะ
อืม
ไม่ได้ก็ไปอยู่ข่อยไปนอนในนี่เนาะหาหน้าที่มัน
มันเขาแอบเป็นเมื่อวะเนี่ย
มือจังเขา
แอบเมื่อ
คุยหน้ามาแล้วตาย
นี่ไอ้
นอนบ่
เอ้าเออสลบไปคุยหนักว่า
นั่งอะไรก็นั่งบ่ยังเราเมียก็นั่งไปรอด
ตัวนี้
เออ
อืมมันเบาไปน้ำก็กินน้ำต้มเอาน้ำเขามาดูดเอาเอาแต่น้ำมันมาดูดเอา
แห้งนี่แหละแห้งเลยอ่ะ
อืม
เลย
ต้องไปเจ็บปากยังไข่เนาะกินมัน
อืม
เจ็บปากเขาเจ็บนี่
ยา
บ่ลงคอแล้วเหมือนเนาะเนี่ย
แห้ง อันนี้นะอันนี้มันแหนนอยู่กับยามันก็คืนเมื่อมันตีขึ้นไหนสี่เหลี่ยม
โอ้ว่ากระเพาะยำมาตีขึ้นแล้วบ่กินจังดี
อืม สี่เอาคนเดียว อันกระเพาะน่ะซักกูมือบักสามมาซักมือนี่มาให้มาซักปล่อยว่าไปหาเพิ่นมากินอันน้ำมันต์ยาอันนี้
อืม
เขาซักซักมือบักสามมาเดี๋ยวยังบ่อยากซักซักซักอันนี้ หมอห้ามบ่ซักแล้วมายามันมา
อืมอืม
ทีนี้ว่าอันตัวเจ้าบ่ซัก
ก็ย่านเนาะคนเฮาเนาะเทื่อ
ให้บ่ซักให้ข่อยแล้วว่า
ชอบไปเลยไปเลยได้เขา
เออ
คันสั่นก็
บ่ตีเขาหรอกเนาะเขาแปะ
โอ้ยบ่อยู่
เออ
เขาหมอก็เลยเนาะ
ก็หาประกันเองข่อยแล้วว่า
มันตีเขาดอก
อืม
ถ้าตายก็บ่เอาโทษมาให้ข่อยว่ามันเจ็บแห้ง
เออเฮาก็ โยกเขาเขากระยานนั่นน่ะเนาะคนเฮามันพอถิ่มนะเนาะว่าซั่นซะ
เจ็บแห้ง เจ็บแห้ง
จนขนาดเนาะโอ้ยต้นว่าว่าเต็
คนผู้นั้นละสิห้องหาอีกค่ะ
ถ้าสั่งข่อยสร้างใหม่มันหรอวะ
อืมอืม
ก็บ่แว่จำนะ
อยู่ก็บอกก็บอกกับพันแหลงต้นเขา
กายมาเลยจำนะกินเลย
ฮะ
ว่า
บ่แว่อีก
เมื่อใด
มึงมาไปกายมาเลย
เมื่อทางนี้เลยนะ
อือเมื่อกันเมื่อเมื่อ
เฮ็ดเซียวใส่อยู่ครับรถ
เคยเคยนั่งเอามงนะ
ปล่อยเอาปล่อยเมื่อเอา
อ่ะจับได้อยู่บ่จับได้อยู่บ่
แล้วว่ามันอยู่
เออ
ใจเด้อมึงหนองมึงนงงั้นมากับมาปอนอยู่ไปเลย น้องผู้เฒ่าแล้วเธอสีเศร้าชุดนี้เลยบาทนี้
เออเศร้าว่านี่แหละ
มันเศร้าบาทนี้เนี่ย
โยมันปาฏิหาริย์เนี่ยบาดนี้ฮะ
เออจนเมื่อยเที่ยวมาเลย อืม
เมื่อยเที่ยวแล้วข่อยก็อยากเศร้าก็เศร้าใช่ได
เมื่อยเที่ยวเรื่อยเศร้าแล้วบาทนี้นะ อยากกินอยากให้มันเศร้าได้หนิได้อยากกินข้าวมันมองเห็น
เดี๋ยวก็จะบอกนายว่าน้องตายเลยน้องเด็ดอยู่ได้แบบ
เออ เออ
อืม
โอ้มึงเมื่อแล้วบ่ได้ว่าขึ้นมาแล้วฟักออฟมันก็หายไป
ตายไปตาย ตายท้องเถื่อนมันนะ
อืม
ตายแล้วก็ขึ้นมากับปาฏิหาริย์แล้วบัดนี้บ่มีขี้ดินฝังแล้วบัดนี้ฮะเออขึ้นขึ้นมาซะ
อืม ตายข้างแน่เลยท้องเถื่อนมันก็แต่งเครื่องที่เต็มเลยนะเครื่อง
เออ
เครื่องไหนมึง
เครื่องเต็มนะยังขนม
เครื่องเกี่ยมให้
ตายแล้วอีกเชียสามสี่มื้อกับปุ่นนะเข้าไป
เออ
มันไม่ยากหรอกเรากินข้าวได้
ไม่ย่ามาส่งเลยมันว่าไม่ย่ามาส่งเลยเช่าเลยมันนี่
เออ
พญาหาพญาหามาส่ง
เอาพวกกัน
มาบางอย่างก็ไม่มัน
ตั้ง ขมามันแต่งแต่งของปูนทองเพิ่นมา
ไอ้น้ำมัน
เออเออเออ
เมื่อนี้ฮะมึงจะกินเด้อเขาเนี่ยเขาพี่เรามาไม่แต่เขา
เขาบ่ให้เพิ่นกินข้าวใช่เนาะ
เขาแดงๆไหน
สินอนบ่
ไปย่อแล้วมันเขากับการมาก็ได้ทีเดียวแล้วเอามากินไปกินเดียว
คนมีเหือมีแห้ง
มีเหือแง่เหือแง่เฮาเอามันกินสุกเลย
เอาในนี้หน่อย
มันไม่รู้มันจะแบบ สองเดือนมันจะแบบมีสี
อืม
ชอบมันโอ้ย
หัวผมเออผมน้ำมัน
ไปโอ้ย ไปเอ้ยมึงมาลำเอ้ยแล้วทีนี้
ได้คุ้มผม
คนเราอินคน
อืม
เออพยายามปีไปไปโอ้คนเราโดนหมด
อืม
ก็ได้กราบลงกราบเอ้ยไม่มาตู้
จักภาษาภาษาแบบ
ได้แล้วก็ไปเอ้ยอยู่เรื่องนี้เปล่าว่า
ไม่ยากมันมาเต็มเมื่อละ
ว่า
มันอยู่เดียว
เออความเออสมัยเมื่อพุทธวัน
ไม่ยาก
เอาย่อทุกปีย่อ
อันนี้ของน่ะคลินิกอยู่
ทุกวันย่อทุก
อยู่บันชอบพี่
ทุกวันทุกโอ้
คลินิกแล้วกลับแล้ว
ไปเป็นธรรมดาไม่เยอะแต่บอกกาคือก้าวเรียนมาน้อย
ได้เป็นได้เลย คนมันหวยมาปัวน้องข่อยเศร้าเบิดเราอ่ะ
พวกเราเอ้ยพวกเราหน่อยพวกเราเก้า
ซักให้จะท้องเข็มหันบ้านไปยา
ใจมาดู
คลินิกนะ
ใจมาดู
หืม